ดวงชะตาราศีชาวลัคนามังกรนะครับชาวลัคนาราศีมังกรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับเริ่มต้นเหมือนเดิมครับเรื่องการงานครับต้นเดือนนะครับต้นปีมกราคมกุมภามีนาเปิดมามีอุปสรรคและปัญหานะครับแต่ก็ผ่านพ้นไปได้จะได้หุ้นส่วนดีได้รับการชื่นชมนะครับงานจะเดินในสิ่งที่เราคิดนะครับจะเป็นไปตามเป้าหมายนะครับไตรมาสที่สามก็ดีครับมีความสุขขึ้นมีความสมบูรณ์มากขึ้นนะครับกรกฎาสิงหากันยานะครับก็อยู่ในทิศทางที่ดีนะครับแล้วปลายปีเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่มีปัญหาอีกหนึ่งครั้งนะครับเพราะฉะนั้นครับภาพรวมนะฮะมีทั้งความสุขสมหวังมีทั้งอุปสรรคและปัญหาแต่ถามว่าชาวลัคนาราศีนี้ไปได้ไหมไปได้ครับงานประจำก็ไปได้นะครับอาจจะอึดอัดบ้างเป็นบางช่วงเวลาแต่ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับแล้วก็ดวงของการทำธุรกิจครับถือว่าช่วงที่ดวงดีเนี่ยต้องรู้จักกอบโกยนะครับต้องเร่งเลยนะฮะก็จะเป็นช่วงที่มันสลับกันไปบ้างนะครับแต่โดยรวมแล้วทิศทางของการงานการทำธุรกิจการเจริญเติบโตยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีและมีความสุขครับผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับเรื่องของการเงินนะครับมังกรฮะการเงินเนี่ยถือว่ามีความสุขนะครับแล้วก็ได้ทรัพย์ดีนะครับกิจการการค้าการขายเนี่ยจะเกิดผลประกอบการที่ดีเพราะนั้นย่อมส่งผลให้การเงินชาวลัคนาราศีมังกรเกิดความสุขนะครับโดยรวมแล้วทั้งดวงดีทั้งปีในเรื่องเงินนะครับไตรมาสที่หนึ่งก็ดีสองก็มีความสุขสามก็สมหวังสี่ก็บริหารจัดการได้ดีครับแต่ก็อย่าประมาทนะครับแล้วก็วางแผนดีๆนะครับสำหรับท่านที่เกิดชาวลัคนามังกรครับต่อไปนะครับเรื่องความรักครับไพ่สี่ใบขึ้นมาแบบนี้นะครับโอ้มีทั้งดีและก็ไม่ดีนะครับต้นปีเป็นข่าวดีสำหรับคนโสดนะครับหรือว่าจะปรับความเข้าใจกันหรือจะตกลงปรงใจเป็นแฟนกันแต่งงานกันนะครับมกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาครึ่งปีแรกว่าดีแต่เข้าสู่ครึ่งปีที่สองครับระวังเรื่องอารมณ์ความขัดแย้งขัดใจกันนะครับคนโสดต้องต้องรีบทำคะแนนตั้งแต่ช่วงต้นนะครับเพราะเข้าสู่เกณฑ์กรกฎาเนี่ยเรื่องของเสน่ห์เรื่องของความรักไม่ค่อยดีครับจะมีปัญหามีปากเสียงครับคนมีคู่ต้องระวังนะครับแล้วก็คนโสดอยู่นะครับกรกฎาเป็นต้นไปเนี่ยเสน่ห์จะหายไปนะครับความสุขสมหวังในเรื่องความรักอาจจะน้อยลงไปหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นต้นปีนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะสละโสดหรือแต่งงานกันนะครับคนมีคู่ช่วงตั้งแต่กรกฎาคมต้นไปเนี่ยให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์การขัดแย้งขัดใจแล้วก็ปัญหาการกระทบกระทั่งนะครับระวังเรื่องการนอกใจเกิดขึ้นด้วยนะครับส่วนเรื่องของสุขภาพครับกลับมาแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับใครที่รู้สึกเจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายนะครับภาพรวมดวงแข็งแรงสมบูรณ์ดีทั้งปีนะครับไม่น่ากังวลอย่างที่คิดนะครับโชคลาภวาสนานะครับมีโชคไหมถือว่ามีข่าวดีครับตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับต้นปีเปิดมามีโอกาสที่จะมีโชคนะครับแล้วก็เข้าสู่ช่วงประมาณปลายปีนะครับตุลาพฤศจิกาธันวาก็เป็นข่าวดีนะครับเพราะฉะนั้นไตรมาสที่สองนะครับก็คือเดือนเมษาพฤษภามิถุนากับไตรมาสที่สามกรกฎาคมสิงหากันยาเรื่องโชคไม่ค่อยโดดเด่นครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับในปีนี้ชาวลัคนาราศีมังกรครับงานจะเกิดความก้าวหน้าความสำเร็จนะครับถ้ามุ่งมั่นตั้งใจอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับโดยเฉพาะความสำเร็จเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีของชาวลัคนาราศีนี้นะครับ